เอาแล้วครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Back Record โอเคฮะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Shadow Fight 2 นั่นเองนะฮะ โอเค ก็ขอกราบขออภัยคุณผู้ชมด้วยฮะที่ ห่างหายกันไปนานทีเดียวพอดีว่าติดภารกิจอยู่นะฮะ ก็ขออภัยจริงๆนะฮะ แต่ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วฮะ โอเคฮะ เราก็มาต่อกับ part สี่นะฮะ เมื่อ part ที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าผมจะอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ยังไม่ได้เล่นดวลไปนะฮะ ก็เพราะว่าไม่ได้ต่อเน็ตไว้ฮะ คราวนี้ก็ ต่อเน็ตไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เนี่ยฮะ ต่อเน็ตไว้เรียบร้อย โอเค เรามาลองเล่นกันสักตาหนึ่งนะฮะ โอ้โห สู้กับนินจา สู้ได้เปล่าเนี่ย นินจาด้วย แหมนั่นโอ้โหโอ้โหดูดาบมัน โอ้ดาบ โอ้โหโอ้โห จังหวะนี้ครับคุณผู้ชมโอ้ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย ไม่ได้อู้อู้กด กด โอ้โหโอ้โห โดนไง โดน โอ้โห โดน โดนเออเตะเข้าไปสิ เตะเข้าไป เออ โอ้โห โอ้โห อืมอืมมันมาก โอ้โห โดน โดนรัวๆมึงนินจา มึงตาย ตาย อ้อโอ้ โอ้โห ครึ่งหลอด โอ้ เจ้าช่วย โอ้ ครึ่งหลอดแล้ว จังหวะนี้ โอ้โห โอ้โห แม่งมึงขี้โกงอะ เฮ้ย เดี๋ยว อืออืออือดูดูโอ้โห โอ้โห โอ้โห แล้วดู damage เรานี่แบบ แทบไม่ได้เรื่องเลย กลับกลับ โอ้โอ้ เสร็จไปแล้วหนึ่ง รอบสอง จังหวะในรอบสองครั้งนี้นะฮะ ยกที่สองของเราได้เริ่มข้นขึ้นแล้วนะฮะ โดยชาโดเป็นฝ่ายเปิดก่อนนะฮะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยครับ โอ้โห ตอนนี้โดนเตะลงไปแล้ว โดนเตะ โอ้โห โอ้โห จังหวะนี้นะครับ อืมอืมเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เข้าเข้าไปแล้วก็ โอ้โห จะเสยอะแต่เสยไม่ได้ ต่างคนต่างตั้งหลักนะฮะ โอ้แล้วก็ โอ้โห โอ้โห จังหวะนี้ฮะ ชาโดเป็นฝ่ายโดนนะฮะ โอ้ โดนรัวๆ ไม่ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว คือมึงจะเก่งเกินไปแล้ว โอ้ย พอ พอ <laughs> กูตาย โอ้ย โอ้ย ไม่ยั้ง ไม่ยั้ง โอ้ย โอ้ กูยอมแพ้ ยอม ยอมแพ้ โอ้ โอ้ อ้าว ครับ ตายไม่เป็นท่าฮะ กับดวลนะฮะ โอเคฮะ เราก็มา อยู่ในช่วง ทัวร์นาเมนต์ ชาโดปะทะ วูเลอร์ อ่านมั่วชิบหาย โอเคฮะ ยกที่หนึ่งยกที่หนึ่งโอ้โห ตั้งหลักเลยเหรอ เริ่มมาถึงตั้งหลักเลยเหรอ มาดิ มาเลย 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 เปิดก่อน เปิดก่อน เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อน เข้าไป โอ้ย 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 แทงผิด แทงผิด โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งหลัก ตั้งหลัก โอเค โอเค โอ้ย โอ้โห โอ้ย อืม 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 โอ้โห เตะเหรอ เตะเหรอ เตะ โอ้โห ตาม ตามไปเตะ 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 เขาเรียกว่าตามไปเตะ อืม เป็นไง โอ้โห ต่างคน อู้ อู้หลบได้ โอ้หลบได้ เตะเสยเข้าไปสิ อืม จะมาสู้กับข้า ชาโดผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ได้ โอ้ อืม เผลอ ที่เผลอไม่ได้เลย เผลอไม่ได้ เผลอ เผลอ อู้หลบได้แล้วกัน โอ้หลบได้ โอ้ โอ้ โอ้สวนเข้าไปสิ สวนเข้าไป โอ้หลบได้อะ หลบได้อะ โอ้โห ท่านี้ ท่านี้คอมโบไม่ได้ฮะ เพราะว่าต่างคนต่างหลบนะฮะ อือ อือ เตะ เตะเข้าไป อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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  อือ โอ้โห โห เล่น เล่น เล่นกูแล้วไง เล่น เล่นข้าเหรอ คิดจะมาสู้กับเขา เจ้าจะตายอยู่แล้ว อย่ามาไขสือ อย่ามา โอ้ โอ้โห ไขสือ ไขสือเหรอ หือ หือ นำไปแล้วครับหนึ่งแต้มมาคุณผู้ชมฮะ รอบสอง จังหวะนี้ฮะ โอ้ย โอ้โห เปิดฉากด้วยกัน โอ้โห อย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ โอ้ เตะสกัด เตะสกัด สกัดเหรอ สกัด อุ้ย โดด โดด โอ้โห ตาม ตามไปซ้ำนะฮะ เขาเรียกว่าตามซ้ำ อือ อือ หลบมา หลบมา โอ้ย หลบไม่ได้ โดนสกัด อือ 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 โอ้โห ต่าง จะยากไปไหนล่ะ จะหลบ หลบ หลบ นั่นแหละครับ สูสีฮะ สูสี จังหวะนี้ฮะ เลือดผมน้อยกว่านะครับคุณผู้ชม ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ ข้าจะแพ้ไม่ได้ ข้าจะแพ้ไม่ได้ ก็ โอ้โห แบบรู้สึกว่าดุเดือดกันมากเลย โอ้โห โดนไปแล้วฮะ โดน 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 โอ้โห โดนไปแล้ว โอ้โห จังหวะนี้นะครับ ก็ชนะไปแล้ว สุดยอดนะฮะ โอ้โห เงินสองร้อยห้าสิบ แหม่ เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆฮะ ฮะ ก็ผ่านไปด้วยดีฮะ กับโหมดทัวร์นาเมนต์นะ โอเคฮะ เรามาดูทางฝั่งของ เอ่อ อ <laughs> Survival ฮะ Survival เนี่ยผมว่ามันก็หาเงินได้ดีฮะแต่รู้สึกว่า <coughs> ตัวละครที่เราร่วมต่อสู้ด้วยเนี่ยจะยากขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะฮะ รอบที่หนึ่ง โอ้ดาบ เล่นดาบไปเลยดาบคู่ด้วยดาบคู่ใช่ไหมดาบคู่นินจานินจา นินจาก็โดนท่าของข้าโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจ ใจโอ้ยอุ้ยเตะสวนเตะสวนไม่ได้อืออือโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุด โอ้ โอ้ยโดนแค่ปลายเล็บแหมไม่ขนามือข้า ไม่ขนามือข้าจริงๆ โอ้ยโอ้โหโดนปลายเล็บก็มาโอ้ยปลายเล็บอีกแล้ว โอ้ย จะโอ้ยอีกนานไหมเมื่อไหร่จะสวนได้เนี่ยเออเออ โอ้โหล้มล้มได้ไงล้มได้ยังไง ล้มล้มได้ยังไงต่างคนต่างตั้งหลักเพื่อดูเชิงนะฮะ ดูเชิง ดูเชิงดูเชิงดูเชิงตายซะ ใน รอบสอง อ้าวไม่ใช่รอบสองดิ เออรอบสองถูกละเป็นอะไรกันนะ เออโดดโดดมาเหรอโดดมาโดดมาเอาดิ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 โอ้โห โอ้ อืออือ อืออุ้ยหลบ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  โอ้ จับทุ่ม ทำงี้กูได้ไง ทำงี้กับกูได้ไง อืออือ โอ้โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหอืออืออือตั้งหลัก โอ้ยโอ้โอ้ โอ้ โอ้หลบได้หลบได้นะหลบได้หลบได้หลบโอ้ จับกูทุ่มอีกแล้ว เอ อาร์ เอ อาร์ ทุ่มโอ้ยเตะกูอีก อืออือ อือ โอ้ อู้อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกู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 ตายไม่ได้ตายไม่ได้ไปรอบอื่นไม่ได้แล้วไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น อ้าวกดกลับไม่ยอมกลับยังไง อือ โอ้โหจังหวะนี้ โอ้เดี๋ยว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 ใจเย็นโอ้โอ้ โอ้โหโอ้โหจะตายแล้ว เลือดกูเหลือนิดเดียว เรามาต่อกันรอบสามนะฮะ เล่นท่าเยอะมากใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้นินจาจัดโอ้โหไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงดูเลือดกูบ้างสงสารกูหน่อยโอ้ยโอ้ยกูโดนต่อยโอ้โหนี่ขนาดกูมีอาวุธนะเนี่ย แล้วดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้ย โอ้ โอ้ยเลือดกูเหลือนิดเดียวโอ้โหกดไม่ทัน เอาดิเอาดิโอ้มามาแล้วไง ฮะ เอาเหรอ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  หันมานี่โอ้โอ้โหกูเหลือเลือดอยู่นิดเดียวเลือดอยู่นิดเดียวเองเหลือเลือดอยู่นิดเดียวอือกดกลับกดกลับนั่นแหละครับ ผมเหลือเลือดอยู่นิดเดียวคุณผู้ชมผมจะโดนอีกไม่ได้แล้วนะฮะ คุณผู้ชมคุณผู้ชม โอ้โหยอมรับเลยครับว่า เขาเก่งจริงๆ โอเคฮะก็ชุดเนี้ย แบบไม่ต้องคิดเลยครับอัพไปเลยสองนาทีฮะ ส่วนดาบเนี่ยฮะ ก็ อัพไปเลยฮะ แบบไม่ต้องคิดอะไรเลยฮะแหมตั้งเหลือแปดร้อยไปไงฮะแบบสุดยอดไปเลยฮะ ส่วนอันอื่นก็รู้สึกว่า ยังไม่มีอะไร มากมายนะครับ อ่าอาวุธเราอัปเกรดเสร็จเรียบร้อยนะฮะโอเคตอนนี้ก็พร้อมที่จะไปมัน เออรู้แล้วอัปเกรดเสร็จแล้วโอเค เอาแล้วครับก็ถึงช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นอีกเช่นเคยนะ กับช่วงที่มีชื่อว่า Shadow วะทะ Needle ครับ part ที่แล้วผมผมแพ้ยับเยินแล้วคุณผู้ชมเพราะว่าสู้สู้เขาไม่ได้นะโอ้โหดูดูมันดูมันใช้ดาบเหมือนเราเดะเลยเดะเลย เดะโอ้ย โอ้โหสู้ได้ไหมเนี่ย เราไม่ได้อัพอะไรมาด้วยอ่ะ ก็อัพแต่ดาบอ่ะดูดูดิโอ้โห กูจะร้องไห้ว้า นี่จะมีรอบสองอีก แค่นี้ก็รู้ผลแพ้ชนะแล้ว อืออืออุ้ยรถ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 อยู่รถอยู่รถอยู่โอ้ โอ้ โอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้พอแล้วพี่พอแล้วอือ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 โอ้ย โอ้ แพ้ยับ ครับก็ สำหรับ part นี้นะฮะก็ผ่านไปด้วยดีฮะด้วยดีอะไรล่ะแพ้ยับเยินเหมือนเดิมกับหนูนิดเดิลนะฮะโอเคผมคงต้องกลับไปทำการบ้านจริงๆแล้วนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมก็ part part ที่สี่นี่ก็ขอจบกันไปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวก็ต้อง มีอะไรเพิ่มเติมอีกเยอะฮะ แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะทำต่อหรือเปล่าฮะ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาได้ เล่นสักเท่าไหร่นะ ก็อาจจะมีเกมใหม่มา เกมนี้อาจจะพักไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่าคือเล่นๆไปแล้วก็รู้สึกมีความรู้สึกว่าเบื่อเนาะ บางเกมที่เราเล่นอะไรที่มันนานๆแล้วมันแบบ เล่นเล่นมานานแล้วมันก็รู้สึกเบื่อกันบ้างฮะ ก็อาจจะแบบอาจจะเล่นไม่จบนะฮะ ก็กราบขออภัยด้วยนะฮะ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ฮะอ้อคุณผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe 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 กันด้วยนะครับผม โอเคฮะสำหรับวันนี้ Black Record ก็ต้องขอจบการรายงานไปแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ คลิปหน้า ไม่รู้จะมีคลิปหน้าหรือเปล่าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ พี่น้อง ชาวไทย